ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ พบกับแอดแมนตักกศิลานะครับ กับเรื่อง กฎแห่งกรรม ตอนที่ 3 ผลของการปล่อยวางนะครับ หลังจากที่ได้พบและพูดคุยกับ FC ทุกท่านแล้วนะครับ ใน ตอนที่2นะครับในเรื่องของการปล่อยวางนะครับ ในตอนนี้ตอนที่ 3 ในเรื่องกฎแห่งกรรมนะครับ ตอนที่ 3 เรามาพบกันในเรื่อง ผลของการปล่อยวาง FC หลายท่านคงจะ เคยสัมผัสนะครับ กับ ความอิสระจากการที่เราได้ปล่อยวางนะครับจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเรา ครับพูดง่ายๆว่าที่ส่งผลกระทบกับเรานะครับ ทั้งทาง ร่างกายจิตใจคำพูด ที่เชื่อเฉือนเรานะ แล้วเราผ่านพ้น บทที่2บทที่1นะครับความอดทน นะครับ ตอนที่1หรือบทที่1นะที่แอดได้เคย ลงในไลฟ์นะครับในเรื่องของความอดทนนะครับในตอนที่1กฎแห่งกรรมตอนที่1ความอดทนนะครับ แล้วก็ผ่านพ้นมาสู่ กฎแห่งกรรมตอนที่2การปล่อยวาง นะครับ แล้วก็เดินทางมาถึง นะครับ EP นี้นะครับ กฎแห่งกรรมตอนที่3ผลของการปล่อยวางนะครับ FC เห็นภาพนกอินทรีนะครับที่บินบนท้องฟ้า ที่แอดได้นำมารีวิวให้กับ FC ได้ ชมบนปกนะครับบนหน้าปกของคลิปวิดีโอนี้ และตลอดทั้งเรื่องจะมีข้อความที่นะครับ ได้พูดคุยกับ FC เป็นแบบธรรมชาตินะครับในท่ามกลางเสียงของ แมลงเสียงนกกลางคืนนะครับและเสียงธรรมชาติที่บ้านสวน ที่นครราชสีมานะครับ นกอินทรีเป็นนกขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ มัน มีน้ำหนักตัวมหาศาลนะครับ แต่มันสามารถบินบนท้องฟ้าได้อย่างสง่างาม วิสัยทัศน์การมองของมันกว้างไกลมากๆนะครับ มันสามารถจับเหยื่อ ได้อย่าง เด็ดขาดและแม่นยำครับ เรียกได้ว่าผิดพลาดน้อยมากๆนะครับ FC รู้ไหมครับว่า กว่าที่นกอินทรีตัวนี้มันจะบินขึ้นสู่ท้องฟ้าได้นั้น มันต้องผ่าน การ นะครับ เติบโตนะครับออกจากไข่ของแม่นะครับ แล้วเติบโตเป็นนกอินทรี ที่เรียนรู้มีประสบการณ์ ผ่านเรื่องราวผ่านอากาศร้อนอากาศหนาวฝนตกนะครับ นกอินทรีส่วนใหญ่แล้วเขาจะทำรังอยู่บน ภูเขาสูงบนต้นไม้นะครับ ที่มีเรือนยอดสูงมากๆนะครับ หรือถ้าไม่ก็ทำบนหน้าผาสูงมากๆนะครับที่คน โดยทั่วไปมักจะขึ้นไปได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะนกอินทรีนั้นเป็นนกขนาดใหญ่ที่มีพละกำลังในการกระพือปีกนะครับ เมื่อเขาทำรังนะครับ บน ต้นไม้ สูงหรือบนหน้าผาสูงนะครับ เขาก็จะ อยู่กันเป็นคู่แล้วออกไข่นะครับมีลูก นกอินทรีตัวเล็กกว่าจะผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านลมที่พัดครับ FC คิดดูว่าขนาดเราอยู่ด้านล่างเนี่ย เวลาลมพัดเรายังรู้สึกหนาวเย็นนะครับหรือแม้กระทั่งเราขึ้นไปบนชั้น2ของบ้านเรา เรายังรู้สึกว่านะครับ ข้างบนค่อนข้างสูงนะครับ อากาศเวลาที่ฝนตกหรือ มีพายุพัดเข้ามาเราก็อาจจะได้รับผลกระทบบ้าง แล้วนกอินทรีเขาอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับเขาจะอยู่ด้วยความยากลำบากขนาดไหนนะครับ เปรียบเสมือน ถ้าเปรียบเรื่องกฎแห่งกรรมก็เปรียบเสมือนการผ่านตอนที่2นะครับผ่านมาสู่ตอนที่2ก่อนจะ ผ่านตอนที่1คือความอดทนได้นะครับ อันนี้ก็นกอินทรีก็เหมือนกันนะครับก็เป็นนกที่ นะครับผ่านอุปสรรคนะครับอุปสรรคในการใช้ ชีวิต นะครับ กว่าจะมีอิสระนะครับเมื่อเติบโตขึ้นมานกอินทรีก็นะครับ แยกจากพ่อจากแม่นะครับไปมีอิสระในการใช้ชีวิตของเขา เมื่อเติบโตได้สักระยะหนึ่งนะครับ เขาก็สามารถออกหาอาหารได้นะครับอย่างอิสระเสรีนะครับ เสร็จแล้วนกอินทรีเมื่ออายุ 40 ปีเขาจะได้รับทุกขเวทนาอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากจะงอยปากของเขาก็จะงุ้ม ลงนะครับ กรงเล็บ นะครับของเขาก็จะงุ้มเหมือนกันนะครับ เขาจะต้องผ่านความอดทนนกอินทรีจริงๆแล้วเขาอยู่ได้นะครับอายุประมาณ 70 ปีนะนกอินทรีที่ มีอายุยืนยาวจะอยู่ได้นานถึง 70 ปีแต่เขาต้องผ่านในช่วงเวลา ของอายุ 40 ปีของเขานะครับ ผ่านไปเพื่อที่จะ ไปทำลายนะครับอวัยวะที่เกินความจำเป็น ที่เกิดจากความมีอายุมากเขา 40 ปีนะครับ เมื่อเขาผ่านได้แล้วการเคาะ เขาก็จะ นกอินทรีตัวที่ทนได้ก็จะเอา จะงอยปากอันงุ้มลงกับนะกรงเล็บเนี่ยไปกระเทาะกับ หินบนภูเขาหรือบนหน้าผาสูงนะจนมันหลุดออกไปนะครับ อันนี้คือ เมื่อหลุดออกไปแล้วเขาต้องใช้เวลาพักฟื้นอยู่ประมาณ 150 วันนะครับ และจะกลับมาเป็นอิสระจะมีจะงอยปาก นะครับที่งุ้มสวยออกมางอกออกมาใหม่ ครับรวมถึงจะมีกรงเล็บ อันแหลมคมกลับมาเช่นเดิมนะครับ เช่นเดียวกันเมื่อเปรียบเทียบกับในเรื่องของ ผลของการปล่อยวางนะครับก็เหมือนกับนกอินทรี ที่เขาผ่านความอดทน <coughs> นะครับแล้วมาสู่การปล่อยวางตามที่แอดได้นำเรียนในเรื่องของการผ่านกฎแห่งกรรมตอนที่1ที่2นะครับ มาสู่ตอนที่3ก็คือผลของการปล่อยวาง นะครับนกอินทรีเขาได้ปล่อย จะงอยปากที่งุ้มนะครับจาก ความแก่ของเขาปล่อยกรงเล็บนะครับ ของเขา ออกได้สำเร็จเขาก็มีอิสระนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราปล่อยวางจาก เรื่องราวความทุกข์นะครับ ต่างๆที่เราผ่านพ้นมาจากการที่ผู้อื่นได้กระทำกับเรา หรือแม้กระทั่งการที่เราได้กระทำกับตัวเองด้วยความคิด ในเชิงลบต่างๆทำให้เรารู้สึก กดดันตัวเองนะครับเมื่อเราผ่านมันมาได้ เราก็จะมีความอิสระนะครับ นั่นคือนะครับเมื่อเราปล่อยวางได้นะครับเหมือนดังนกอินทรีปล่อยวางกรงเล็บและจงอยปากอันหนักอึ้งของตัวเองมาได้นี่ ก็ทำให้เรามีอิสระมีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นการปล่อยวางนะครับ เวลาเราเจอเรื่องราวที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีกระทบกับเราจากการกระทำของคนอื่นนะครับ เหมือนที่ได้ เคยพูดกับ FC ว่าไม่ว่าเราจะเจอเรื่องราวของความรัก ที่โหดร้ายกับเราเราเคยเชื่อใจคนที่เรารักนะครับ ด้วยความบริสุทธิ์ใจเชื่อใจว่าเขาจะ ดีกับเรานะครับแต่สิ่งที่เราคิด ก็สวนทางกันนะครับ เมื่อเรา ทำใจได้แล้วนะครับเราปล่อยวางได้แล้ว เราก็จะไม่ยึดติดในสิ่งนั้น พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าการ ยึดติดนั้นทำให้เกิดความทุกข์นะครับ ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดยั่งยืนแม้แต่กระทั่งตัวเราเอง เราก็จะต้อง จากโลกนี้ไปนะครับ แล้วเราก็ต้องจากคนที่เรารักไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การยึดติดจึงสร้างความทุกข์หนักนะครับเมื่อเราปล่อยวางได้เราจะมีความสุขนะครับ ขั้นแรกเมื่อเราปล่อยวางได้แล้วเราก็ จะเกิดความสบายใจนะครับความสบายใจจะนำไปสู่การคิดอีกแบบใหม่นะครับ จากการที่เรา เคยทุ่มเทให้กับ คนที่เรารักคนที่เราเชื่อใจคนที่เราหวังดี เมื่อสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราได้เคยทำนะครับมันไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิด เราก็กลับมาสู่การดูแลตัวเองนะครับรักตัวเองมากขึ้น ซึ่งการรักตัวเองไม่ใช่เป็นแค่ หลักทฤษฎี จากการเรียนรู้ นะครับพอดแคสต์ การ search Google Search นะครับ เพื่อเรียนรู้ หรือการ โพสต์ลงโซเชียลเพื่อให้คนอื่นรู้ว่าเราปล่อยวางได้แล้วนะครับแต่มันคือการปล่อยวางที่แท้จริง เพราะการปล่อยวางที่แท้จริงนั้นนะครับ แน่นอนจะนำมาซึ่งความสุขนะครับให้กับเรา นะครับ หลังจากที่เราได้หันกลับมาดูแลตัวเองแล้วนะครับเราจะมีแต่ความสุข และเราจะมีเวลาที่จะได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆมีค่าให้กับเรานะครับ ในเรื่องของชีวิตเราเองก็จะต้องทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้น โดย การทำสิ่งที่มีประโยชน์กับเรามากมายนะครับ เช่นผู้ที่มีงานประจำ ก็จะเอาเวลามาตั้งอกตั้งใจทำงานนะครับ เพราะว่าเรื่องของการเงินเรื่องของการงานเรื่องของความสำเร็จในตัวเราเป็นเรื่องสำคัญมากก่อนที่เราจะ ให้คนอื่นมารักเราเราต้องรักตัวเองก่อนนะครับเพราะฉะนั้น นอกจากนั้นเรายังมีเวลาดูแลสุขภาพดูแลร่างกายนะครับพาตัวเองไปออกกำลังกายตั้งใจหาเงินนะครับ สะสมสิ่งที่ดีและนำตัวเองไปสู่เป้าหมายได้อย่างแท้จริงนะครับนั้นผลของการปล่อยวางจึงมีมากมายเกินที่แอดจะสามารถนำมาบรรยายให้กับ FC ได้ รับฟังจนครบ นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ ผลของการปล่อยวางที่ได้นำมานะครับหลายท่านก็มีมากกว่านี้สามารถทำสิ่งที่เกิดประโยชน์ได้ นะครับ เมื่อเราดูแลตัวเองให้มีความสุขกลับมาแล้วชีวิตของเราก็จะมีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับจงจำไว้ว่าสิ่งไหนออกจากเราไปสิ่งไหนไม่คู่ควรกับเรานะครับสิ่งนั้นไม่คู่ควรกับเรา เราจะต้องอยู่กับสิ่งที่คู่ควรกับเราเท่านั้นนะครับ ที่มันจะสร้างความสุขให้กับเราได้อย่างแท้จริงและพาชีวิตเราเดินไปได้นะครับ การปล่อยวางจึงไม่ใช่เรื่องยากแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ต้องใช้เวลาต้องใช้ความเข้าใจ และการเข้าใจธรรมชาติเราจะเข้าถึงความสุขที่แท้จริง การกลับมาอยู่กับตัวเรานะครับขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่ครับ ใน EP หน้านะครับ และจะได้นำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาเล่าให้กับ FC ฟัง ในตอนที่4ต่อไป ขอบคุณและขอบคุณสำหรับการ Subscribe นะครับขอบคุณสำหรับการแชร์เรื่องราวดีๆนี้นะครับพอดแคสต์นี้จะมีค่ามีประโยชน์ FC ได้ช่วยกันเผยแพร่ต่อไปนะครับขอบคุณมากๆนะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ